ข่าวใหญ่ที่กำลังเขย่าภาคส่งออกของไทย กระทรวงการคลังไทยเตรียมบินด่วนไปเจรจากับสหรัฐ เพื่อขอเว้นภาษีส่งออก ก่อนที่ไทยจะโดนเก็บภาษีสูงถึง 36% ถ้าเจรจาไม่สำเร็จ สินค้าไทยอาจแพงเกินแข่งในตลาดโลก และ SME ไทยอาจเป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการคลัง เตรียมเข้าหารือกับฝ่ายสหรัฐ เพื่อขอขยายสิทธิการเว้นภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าส่งออกจากไทย ซึ่งสิทธิพิเศษนี้เคยอยู่ในกรอบที่เรียกว่า GSP หรือ Generalized System of Preferences แต่ตอนนี้สหรัฐชะลอสิทธิบางรายการ และถ้าเจรจาไม่สำเร็จ ไทยอาจต้องเสียภาษีมากถึง 36%เทียบกับเดิมที่ลดเหลือเพียง 10%สินค้าที่เสี่ยงสูงได้แก่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารแปรรูป เครื่องประดับ สิ่งทอ ตลาดสหรัฐคือหนึ่งในตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไทย ถ้าภาษีสูงขึ้น สินค้าไทยจะแพงกว่าคู่แข่งจากเวียดนาม อินเดีย เม็กซิโก ลูกค้าหันไปซื้อจากประเทศอื่นแทน โรงงานไทยสูญเสียคำสั่งซื้อ SME บางแห่งอาจต้องปิดกิจการ คนตกงาน เศรษฐกิจไทยกระเทือน พูดง่ายๆว่า ถ้าเสียสิทธิ์ GSP ไป เท่ากับเสียความสามารถในการแข่งขัน รัฐบาลไทยควรใช้ทั้งการเจรจาอย่างมีศิลปะ และภาพลักษณ์ประเทศที่น่าเชื่อถือ เช่น พิสูจน์ว่าแรงงานไทยมีมาตรฐาน โปร่งใสเรื่องสิ่งแวดล้อม ปฏิรูปกระบวนการผลิตให้ยั่งยืน พร้อมทั้งหาทางกระจายตลาดใหม่ ไปตะวันออกกลาง แอฟริกา สนับสนุน SME ด้วยซอฟท์โลน ส่งเสริมแบรนด์ไทยที่มีมูลค่าไม่แข่งแค่ราคา การค้าระหว่างประเทศคือเกมที่ซับซ้อน แค่ตัวเลขภาษีขึ้น 1%อาจเปลี่ยนอนาคตของธุรกิจนับพัน ครั้งนี้การเจรจากับสหรัฐ ไม่ใช่แค่เพื่อลดภาษี แต่คือการรักษาความอยู่รอดของทั้งภาคการส่งออกไทย ขอเอาใจช่วยทีมเจรจาไทย และหวังว่าเสียงจากประเทศไทยจะดังพอในเวทีโลก อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่ออัปเดตข่าวเศรษฐกิจ การเมือง และบทวิเคราะห์แบบเข้าใจง่าย รู้ทันข่าว เศรษฐกิจทันเกม แล้วพบกันใหม่ครับ